ลงแหมา ทั้งปลาทั้ง อะไรนี่
ไม้
ทั้งปลาทั้งไม้เต็มไปหมดเนี่ยครับอยู่ใกล้ๆสวัสดีครับวิถีไทยบ้านนะครับวันนี้เรา ไปไถนามาพอตอนบ่ายไถนาเสร็จ ก็เข้ามาทอดแหดูครับ ปลาขึ้นไปหาปลาไปกินแรงครับเย็นนี้ มาดูกันครับว่าเราจะได้ สักกี่ตัว พอได้ไปทำกับข้าวเย็นนี้ครับ ออกมาหากินตามวิถีไทยบ้าน
แค่นี้นะ
นี่เดี๋ยว ขึ้นตรงนี้แหละ น่าจะเป็นปลากด น่าจะเป็นปลากดนะครับ มาดูกันครับ ลงแล้ว ปลากดหรือปลาขาว โอ้โอ้
ทำไมต้องร้องด้วยล่ะ
ปลาเอง อยู่ใกล้ๆนี่องค์มานี่มาล่มนี่ หาปลาไปทำกับข้าวกินตอนเย็นนะครับ นี่ครับปลา เอ้า เอ้า
โยน มันลงไม่ได้อะ
โอ้โอ้ ไปไหนแล้วไปไหนแล้ว
อยู่ตรง
ขาวต้องแหทีกว่านี้โอ้ ป๊าบ <laughs> แหติดหญ้าไม่ค่อยแตก แหติดไม้นะครับ ติดไม้ไม่เป็นไรดึง ปลาขาวเยอะ อืม เยอะ มาดูแล้ว ปลาหมอก็เอา ชุบเอาลงมาอืม เดี๋ยวใกล้ๆ
แบตเหลือสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
หืม เดี๋ยวเอากล้องพี่มาถ่ายก็ได้
แม่
เอาเอานี่
ถ่ายแค่ตรงนั้นก่อน
เอาถังมาถังมาใกล้ๆ จับกล้องให้มันตรงๆคนอย่าให้มือมันสั่น
อะไร
นู่นเดี๋ยวไปดูตรงที่ดักมาให้ปลาลงอยู่นี่ ปลาเป็นกระเพื่อม อันนี้จับปลามือเดียวสองตัวนะครับ โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้ อยู่กลางแหนะครับนี่ ดูนะ
นั่งเลย
โอ้
นั่งเลยเถอะ
เอาน้ำไม่เลิกเนาะ อ้าวอยู่ไหนอยู่ไหน
ที่ข้างปลาไม่ได้เอามา
ไม่ได้เอามา
เดี๋ยวต้องหาอะไรงวมนะเดี๋ยวโดดออกนะ
อืม เป็นไงล่ะ อืม นี่ครับจับทีละสองตัวสองตัวนะครับนี่ อืม หาปลาไป ทำกับข้าวเย็นนี้ครับ เพราะว่าอยู่บ้านนอก ไม่ค่อยมีตังค์ใช้
กินข้าวกับน้ำพริกทุกวัน
เออกินข้าวกับน้ำพริกเมื่อวานนี้ก็กินข้าวกับน้ำพริก
วันนี้ก็น้ำพริก
วันนี้น้ำพริกกับปลาเนี่ย ปลาอีแหยง
มันก็ตอกมือเด้อ แย่งอะตอกมือ นั่นเลยแหละปวดเลยแหละ
อืมปวดนะ ดูมันเต้นเนี่ย นี่ ชวนพานไซมาด้วยนะครับวันนี้ไม่มาเลย โอ้สีรถ มาคนเดียวเอาคนเดียว อืม
แล้วแต่ว่าเขาก็ไปงมเอาหอยมาแกง
อืม อืม เยอะครับ ไล่กัน โอ้โห
ตอนพี่รันโอ้โอ้โอ้งี้หนูคิดว่าอะไรทีนี่
ปลาเอง
โอ้โอ้โอ้งี้คิดว่าเจออะไรแบบใหญ่โตมโหฬาร
โอ้หลุดแล้ว ใหญ่โตมโหฬาร ว่าจะไปเอาอยู่ข้างล่างโน้น พอดีแหละเอาจุดนี้จุดเดียวก็น่าจะ ได้เยอะอยู่ อืม ไปลาบเนาะ ดูนี่โอ้ย เยอะไม่เยอะ เริ่มเยอะแล้วมั้ง
อืมแกง
อืม ได้แกงเออ
ทอดก็ได้ แกงก็
เก็บเรียบนะครับ <laughs> โอ้โห เป็นไปแล้ว โอ้โอ้
หนาพี่รันจะอู้อู้ทำไม
<laughs> เอาก็ปลามันดิ้นเนาะ ปลามันดิ้นก็ โอ้โอ้เอง
แต่ต้องคือรถเท่าไหร่ต้องเอาเอาอันนั้นงวมไว้ในสวิง
อืม
หรือว่าอะไรปิดไว้เดี๋ยวโดดออก ไม่ได้เอาที่ข้างมา อืม อากาศก็ร้อนดีแท้
อืมโอ้นั่นน่ะ ตึ๊ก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 อยู่ตีนนี่ อยู่เท้านี่ โอ้โห
ทำไม ตาม
ไม่ไม่ตามหรอก อย่าพูดว่าตำดูมันเสียว
โอ้โห อืม อืมพี่รัน
อร่อยนะนี่แกงอ่ะ
หน้าใสถุงเท้าแท้ เขียว
แบกแกหมดยังไง
เหลืออีกสิบเปอร์เซ็นต์
เหลือน้อยเด้อ
ปิดก่อนหมอ ปิดก่อนหมอ
เออปิดไว้ก่อนก็ได้
ตายแล้ว
นี่นะครับ ถ่าย ลงแหมา ทั้งปลาทั้ง อะไรนี่
ไม้
ทั้งปลาทั้งไม้เต็มไปหมดเนี่ยครับอยู่ใกล้ๆผมอืม ทั้งปลาทั้งไม้เต็มเลยครับ ปลดปลาปลดไม้ ทั้งปลดปลาปลดไม้นะครับ ปลาขาวครับ
ปลาข้าว
ฮะ ไม้ด้วยไม้ก็เยอะ
ติดไม้มากสมัคร
หมดแล้วครับ
พอยัง
ทั้งปลาทั้งไม้
เบ็ดจะหมด
อืม อืมดูยังนี่
ดูแล้ว
อืมอ่ะ ไปแหอีกปากอยู่ข้างล่างนั่นนี่
เดี๋ยวปลดเองพี่ดาไปเอาอีกปากก็ได้ปะ
ยังเอาตัวนี้ไปทอดแล้วค่อยเอาตัวนั้นขึ้นมา สรุปวันนี้นะครับปลา ได้ครึ่งถัง ได้ปลาช่อน เนี่ยอันนี้ก็ปลาซิวนะครับปลาซิวล้วนๆ
ยังไม่ได้เอาออก
ยังไม่ได้เอาออกนะครับเอาไปออก อยู่ที่บ้านเดี๋ยวมันเน่าครับต้องรีบกลับกัน
ไม่ได้เอาน้ำแข็งมา
มากับแม่บ้าน
ไม่ได้น้ำ
นี่นะครับวิถีไทยบ้าน ปลาอย่างสวย เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ